สวัสดีครับ ก็ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่องเงินฟรี ชาแนล นะครับ ในคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตแอป Curious Cat ให้ทุกคนดูกันนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้อัปเดตใน Play Store หรือว่าใน App Store ก็คือเจ้าแอปตัวนี้มันสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้แล้วนะครับ จากที่ปกติก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะถอนได้แค่ PayPal อย่างเดียวนะครับ ตอนนี้มันสามารถถอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับ ก็แอปตัวนี้มีชื่อว่า Curious Cat นะครับ ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการตอบแบบสอบถาม แล้วก็สามารถ ถอนเงินเข้า PayPal ได้ แล้วก็ตอนนี้มีเข้า True Money Wallet ด้วยนะครับโอเค เรามาดูกันนะครับ ก็หน้าตาแอปเนี่ยมันจะมีหน้าตาประมาณนี้ ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปสอนสมัครคลิปวิธีการสอนวิธีการเล่นวิธีการถอนเงินจากแอปนี้ สามารถไปดูได้ เดี๋ยวผมก็จะแปะ ไว้ที่ตัว i ด้านบนหน้าจอนะครับ ขวามือนะ โอเค ตอนนี้คะแนนผมเนี่ยมีอยู่ 143 คะแนนนะครับ ด้านบนนะ ก็แอปนี้ 100 คะแนนเท่ากับ 40 บาท ก็คือมันจะมีค่าเป็นเงินปอนด์นะครับ 100 คะแนนเนี่ยเท่ากับ 1 ปอนด์ แล้ว 1 ปอนด์เนี่ยถ้าแปลงเป็นเงินไทยบาท เงินบาทไทยเนี่ยก็คือจะอยู่ที่40 บาทโดยประมาณนะครับ 40 กว่าบาทนะ โอเค เรามาดูวิธีการถอนเงินกันนะครับ วิธีการถอนเงินเนี่ยให้เรากดไปที่ขีด3ขีดก่อนเลยนะครับ ก็วิธีการเล่นวิธีการสมัครเนี่ยผมจะข้ามไปเลย เพราะว่าผมจะมาอัปเดตการถอนเงินของนี้ โอเค เรามาดูการถอนเงิน ให้เรากดมาที่ถอนเงินตรงนี้นะครับ มันจะมีคำว่าถอนเงินอยู่นะครับ แอปนี้มันจะเป็น อาจจะมีภาษาไทยนะครับ จะมีภาษาไทยอยู่นะครับ เราก็สามารถอ่านได้เลยนะครับ ก็คือไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะ โอเค ก็ไม่ยากนะครับ เมื่อเรากดถอนเงินเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีตัวเลือกอยู่ 2 อย่าง ก็คือ จะมี PayPal กับ True Money นะครับ อันนี้ก็เป็น True Money ก็ ขั้นต่ำก็น่าจะเหมือนกันนะครับ ก็คือ 100 คะแนนนะ โอเค เรากดไปที่ True Money กันนะครับ เพราะว่า PayPal เนี่ยผมก็ถอนไปหลายครั้งแล้วนะครับ พอเรากดมาที่กดเข้าไปที่ True Money ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาอย่างหน้านี้นะครับ ซึ่งเราจะต้องใส่เป็นชื่อผู้ถือบัญชี ก็คือเป็นชื่อของบัญชี True Money Wallet นะครับ นี่ผมก็จะใส่เข้าไปนะครับ เป็นภาษาไทยนะ โอเค ก็ลองใส่ดูนะครับ ภาษาไทยก่อน อันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามัน ต้องใส่ภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษนะครับ โอเค ผมก็ลองใส่เป็นชื่อภาษาไทยไปนะครับ มันไม่ได้นะ เราต้องใส่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็ใส่ไปเลยนะครับ ผมก็ทำการใส่ไปแล้ว จากนั้นก็กดที่ยืนยันตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ ตอนนี้สถานะเนี่ยมันขึ้นว่ากำลังรอนะครับ โอเค เงินก็น่าจะเข้าแล้วนะครับ ลองเลื่อนดูนะครับโอเค ตรงนี้ก็คือ Player Max ยอดเงินคงเหลืออยู่ที่ 477 บาทนะครับ ก็คือเติมเงิน 61 บาท 32 สตางค์นะครับ ก็คือ จำนวนเงินเนี่ยตามนี้เลยนะครับ เป๊ะๆนะ ก็ชื่อ บัญชีเนี่ยเราก็ใส่เป็นชื่อนามสกุล ที่เราได้สมัครไว้ใน True Money Wallet แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ เปลี่ยนจากภาษาไทยเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ ก็อันนี้ถ้าเราใส่เป็นภาษาไทยเนี่ยมันไม่ได้นะครับ มันไม่ได้นะ โอเค ประมาณนี้เลยนะครับ วิธีการถอนเงินของแอปนี้ในการถอนเข้า True Money Wallet นะครับ ก็ประมาณนี้เลย โอเค ตอนนี้คะแนนผมก็ลดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ธุรกรรมนิดหนึ่ง มันก็จะขึ้นว่ายืนยันแบบนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน True Money Wallet กันนะครับ เมื่อกี้ผมลืมให้ดูนะ โอเคครับผม ตอนนี้รายการก็เข้ามาแล้วนะ 61 บาท 32 สตางค์นะครับ เติมด้วย Player Max นะครับ ตรงนี้ กดเข้าไปปุ๊บก็ไม่มีอะไรนะครับ ค่าธรรมเนียมเนี่ย0 บาท เพราะว่ามันเป็นการเติม เป็นการโอนเข้ามา เราไม่ได้เติมด้วยบัตรนะครับ เพราะว่ามันถ้าเราเติมด้วยบัตรเนี่ยมันจะโดนหักค่าธรรมเนียม แต่ว่าอันนี้ก็คือโอนเข้า wallet ของเราโดยตรง โดยที่ไม่โดนหักค่าธรรมเนียม แม้แต่บาทเดียวนะครับ ประมาณนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับ เข้าไวอยู่นะ เหมือนกับ PayPal เลยนะครับ ก็คือกดถอนปุ๊บรอประมาณไม่เกิน10 วิก็เข้าแล้วนะครับ ประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นมือถือระบบ Android หรือว่า iOS ก็เล่นได้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดแอปไว้ให้ด้านล่างนะครับ ประมาณนี้นะ โอเค ก็สรุปเลยนะครับว่าแอปนี้จ่ายจริงอยู่นะครับ แล้วก็จ่ายจริงต่อไปแน่นอนนะครับ คลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องผมด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะ ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ